ก็ต้องทำ game plan ให้ละเอียดรอบคอบนะครับในส่วนของการทำ side out แล้วก็ break point เราจะทำ side out การทำเปลี่ยนเสิร์ฟอย่างไรนะครับใครจะเป็นคนรับเสิร์ฟนะครับแล้วก็การรุกเราจะรุกในรูปแบบไหนในภาพรวมนะครับแล้วก็การทำ break point ก็คือการเสิร์ฟเราจะเสิร์ฟไปที่ตรงไหนให้มันมีคุณภาพในการเสิร์ฟที่ดีแล้วก็ เราจะสกัดกั้นยังไงถ้าบอลแรก เขาเข้าจุดนะครับใครจะเป็นผู้เล่นสำคัญนะครับถ้าบอลแรกไม่เข้าจุดเขาจะจ่ายให้ใครนะครับอาจจะภาพรวม เป็นอย่างนี้แต่ว่าในเรื่องของการวางแผน rotation ว่าเราจะจัดวางตำแหน่งเซตเตอร์ของเราไว้ที่ตำแหน่งไหนอันนี้คงบอกไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็ซ้อมไว้นะครับว่า แต่ละ rotation เนี่ยเขามีลักษณะการตีบอลยังไงเราคาดว่าเขาจะเล่นยังไงเราก็เตรียมแผนไว้2แผนนะครับว่าแผนที่เขามีเซตเตอร์อยู่ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเล่นลักษณะไหนแล้วเรามีเซตเตอร์อยู่หลังเราจะเล่นยังไงแล้วเรามีเซตเตอร์อยู่หน้าเราจะเล่นยังไงก็เตรียมไว้ทั้ง2แบบนะครับซึ่งวันนี้นักกีฬาส่วนใหญ่ก็ เข้าใจในเรื่องของการประชุมนะครับเราชี้แจงกันอย่างละเอียดแล้วก็ทุกคนก็เข้าใจ วันนี้เราก็มาฝึกซ้อมกันนะเตรียมการเล่นพรุ่งนี้ก็คงจะต้อง ติวกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการฝึกซ้อมก็จะเน้นในเรื่องของการเสิร์ฟการรับเสิร์ฟให้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เกมในเรื่องของการบล็อกแล้วก็ dig attack อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมเพราะว่า จริงๆแล้วเนเธอร์แลนด์เป็นทีมที่มีคุณภาพสูง World Ranking เขาก็สูงกว่าเราเยอะนะครับแล้วก็ผู้เล่นของเขาเนี่ยจุดเด่นก็เขามี Key Player ที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดนะคือ outside hitter ของเขาเนี่ย สองคนเนี่ยตีได้ดีมากนะครับแล้วก็speed บอลเขาเร็วนะครับOpposite ตำแหน่ง opposite ของเขาเนี่ยตีซ้ายเนี่ยครับเบอร์ 26 เนี่ยเขาก็ตีได้ดีมากแล้วก็middle block ของเขาเนี่ยรูปร่างสูงใหญ่แล้วเขาสามารถที่จะเล่นบอลเร็วได้ทั้ง บอลเร็วด้านหน้า B quick แล้วก็บอล slice ซึ่งเขาทำได้ดีมากเราก็คงจะต้อง ติวกันอย่างเข้มข้นนะครับวันนี้เราก็ทำในทุกๆสิ่งที่เรา เตรียมตัวนะครับแล้วก็คงต้องเตรียมเรื่องของสภาพความพร้อมร่างกายของนักกีฬาให้ดีที่สุดนะเหลืออีกประมาณ 24 ชั่วโมงจากตรงนี้ไปนะครับว่าใครมีอาการบาดเจ็บวันนี้เราไม่ได้ซ้อมหนักมากส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของความเข้าใจในเกมการเล่นและการแข่งขันนะครับ เขาก็มีจุดอ่อนแต่ซึ่งมีไม่มากนะครับ ก็เป็นเรื่องของ รูปแบบในการเล่นแล้วก็สไตล์การเล่นของยุโรปนะครับแต่ว่าเนเธอร์แลนด์กับสวีเดนเนี่ยไม่เหมือนกันแน่เขาเล่นเร็วนะครับแล้วก็เล่นหนักแล้วก็บล็อกใหญ่เสิร์ฟแรงอันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับส่วนจุดอ่อนของเขาก็คงจะเป็นเรื่องของการเล่นแบบผสมอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้ เยอะมากแล้วก็การเคลื่อนที่นะครับเขาไม่ได้มีการเคลื่อนที่ที่เร็วมากเราก็คงต้องใช้โอกาสมีช่องจังหวะในการที่จะเล่นแบบในรูปแบบของเรานะครับแล้วก็ความแน่นอนในการเล่นของเรานะครับ
ถ้าในรอบต่อไปอะค่ะ ที่เราญี่ปุ่นกับเซอร์เบียค่ะ ถ้าเป็นโค้ชมองว่าอยากจะเจอทีมไหนก่อน
เราเจอทีมใครก็ได้ เพราะว่าเขาก็ยังมันผลยังไม่ออกนะครับ เราก็เตรียมไว้ที่จะ หลังจากที่เราผ่านสวีเดนไปแล้วนะครับ เราก็เตรียมมาไว้ว่าเราจะเป็นที่ 1 หรือที่ 2 ในสายนะครับ แล้วเราก็จะเจอใครทั้ง 2 ทีม ซึ่งเราก็ศึกษาข้อมูลของทั้ง 2 ทีมอยู่แล้วนะครับ ว่าเราจะเล่นกันยังไง แต่ว่าขอให้ผ่านไปทีละวันก่อนนะครับ ยังคิดถึงตรงนั้นไกลไม่ได้นะครับ